เดี๋ยวคลิปนี้จะนั่งไปกับเจ้าม้าขาวหน่อยครับ ไปถามความรู้สึกเสี่ยเจมส์หน่อย ยังสู้อยู่หรือเปล่า เพลาข้างขาดไป3แล้ว จอดก่อนจอดก่อน ใส่เลยไหม ใส่เลย200ฝากซื้อ ไม่ใส่ไม่ได้หรอ ไม่ใส่ไม่ได้หรอ ถ้าใส่แล้วมันแรงกว่าเดิมหรอ <laughs> มันจะมีตัวละ60 บาทแต่ว่ากลัวมันแบบมันหลุดหายเสียดายเด้
อ๋อไม่แน่นะ
ฮะ
แน่นะ
ของแพงอ่ะ
แน่
อันนี้มันของถูก ตัวนี้หัวจรวดครับ ต้องไปยิงสี เมียมาด้วยไหมเนี่ย
ไม่
เมียได้มาด้วยไหม
ไม่
แต่งงานเรียบร้อยครับ วันนี้เติมน้ำมันเท่าไหร่
เติม1,000
1,000 1,000 2 วันเหรอ โอ้
แล้วกลับบ้านด้วย
ออกกลับบ้านด้วย เอ๊ะตรงนั้นมัน อะไร ทำใหม่เหรออ๋อตรงนั้นมันอ๋อติด เอ๊ะตรงนั้นติดอะไรแต่ก่อน
ไหน
เนี่ย ไอ้ตรงที่เองใส่หนวดกุ้งอ่ะ
ไหน
ต้นอ่ะ แต่ก่อนติดอะไร
ไหน บันได
ฮะ
บันได
อ๋อบันไดอ๋อถอดบันไดออกเหรอ ทำไมอ่ะ ฮะ
รถด่วนรถด่วนต้องไป
ไปด้วยเลย อึ๊บ โอ้ย รถด่วนนะต้องไม่มีบันได
เออต้องไม่มีบันได
อะไร
เสื้อทำเครื่องก็แถมมา
อ๋อเปลี่ยนทำมันเครื่องเหรอ
ตอนนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
โอ้ไอ้นั่นน่ะที่อยู่บนรถอะ
ครับถ่ายสองคัน
หมดเท่าไหร่
ซื้อมา4 แกลลอน
ใช้ของอะไร
ของคัตตอน
คาร์ตอน
ครับ น้ำมันเครื่องหมดเท่าไหร่ 3,520 4 แกลลอน แล้วก็หัวเชื้อน้ำมัน
แล้วกองอ่ะ
กรองด้วยกรอง650หัวเชื้อ200
ก็ดีวิ่งกัน4คันนี่ สบายเลย ไม่ค่อยรอเท่าไหร่
เร็วขับมันกว่า
ฮะ
เร็วขับมัน
ฝึกเร็วขับมัน อันนี้ก็เท่าไหร่นะ939
939
แล้วอันเก่ามันเท่าไหร่
841
841
ครับ
โอ้เพิ่งรู้นะนี่
ช้าพูด
ช้าป่ะ
ครับ ช้าจน
อันนี้ 939
ครับ 539
ขับดีกว่า
ดีกว่าพอดีอันนี้มันเป็นเกียร์ช้าไง
พอดีเลย
เกียร์ช้าใส่เฟืองเก้าพอดี
อ๋อ
มันไม่ช้าเกิน
โอ้
841มันก็ช้าพอแล้ว
เป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนแรกนึกว่า838
ครับ
841
841นี่ไปสี่อยู่บ้าน ไปสี่
ทำเมืองท้ายหมดไปเท่าไหร่แล้ว
ถ้าเมื่อวานมันหมดแค่6,000นะ6,500ทั้งน้ำมันทั้งอะไรทำเอง
ทำเอง เอาวิชามาจากไหน
ช้าก็หมดสู้ไปงั้นเลยพี่
<laughs>
รับจ้างเขาขับเนาะแต่ก่อน
โอ้
ยันพังนะ
มั่วโมดิฟาย
พอจำได้
พอจำได้เหรอ มันไม่ยากหรอก
มีอะไรหรอก ถ้าจะมีอุปกรณ์ถอด
ใช่ถ้าจะมีอุปกรณ์อะ
ครับ
ทำเองได้อยู่
ถอดยาก
ประหยัดค่าช่างไปอีกเนาะ
ครับยาก
มันขึ้นบ่อ ก็เหมือนเดิม
นั่นเดียว เครื่องมันแรงอยู่แล้วต้อง
เครื่องมันแรงใช้เฟืองเร็วมันก็ขึ้นได้อยู่
ครับ
พรุ่งนี้ก็จ้างเขาขับ
ครับวันนี้ก็เริ่มจ้างครับ
โอ้ แต่ต้องไปเปลี่ยนไอ้นั่นใหม่นะ
นี่
เพลาอ่ะ
ไปเปลี่ยนเย็นนี่เลยครับขับไปถอดอยู่เชียงกงเลย
ถอดเปลี่ยนในเชียงกงเลย
ครับ
มันต้องเจียร่องไหม
ไม่ต้องเขาเจียมาเสร็จแล้ว
อ๋อเจียมาเสร็จแล้ว
เรายกใส่เลย
ยกใส่เลย
ถอดใส่เลย แค่ไปสับเอาคืนแค่นั้นเองเอา
อันนี้ใครแนะนำมา
ไม่มีใครแนะนำนะพี่ไม่มี
นะ
ก็เชียงกงเขาบอกมาว่าตัวนี้มันเหมือนจะดีกว่า
โอ้
ลองใช้ดู มันก็ใหญ่ของอีซูมันก็ดีกว่าอีก
เออ
มันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ามันก็ดีอยู่แล้วแหละ
ครับมันใหญ่กว่ามันก็ดี
แอร์เย็นมากเลย
ถ้ามันไม่จบก็ต้องเปลี่ยน
ถ้ามันไม่จบก็
สำเรา ต้องฮีโน่
ยกชุดเลย
ยกชุด ถ้าไม่จบ ตามงานรถวิ่งได้เยอะอยู่นะเลยไม่เหลือซ่อมรถหมด
ซ่อมรถหมดไม่ค่อยเหลือเลยเนาะนี่ขนาดขับเองนะ
แค่ขึ้นเร็วกว่าเดิม แค่มัน วิ่งเร็วกว่าเดิม
นี่นะ
ขึ้นนะ
อุ้ยสบายสบายดูอะ
ไม่สบายเหมือนเดิม
เครื่องมันเหลือน่ะ
เครื่องมันเดินอยู่แล้ว
อึ๊บโอ้ อ้ว
รถมาจากไหน
ที่มาจาก บุรีรัมย์
ได้รถใหม่ยัง
ได้แล้ว
ได้ไม่กล้า
เมกา
เออ รถสวยอยู่เห็นดูในรูป
หืม
สวยอยู่
อุ้ยสีหัวมันแทบจะไม่ต้องทำสีเลย ที่ว่าจะขัดแค่ยา
ทำยาว
ขัดยาเอาให้มันเงาแค่นั้นเอง
เหมือนรถเสียน่ะ
หืม
เสียนิวเจริญภูมิใช่ไหม
บอก
นิวเจริญภูมิอ่ะเจนิว
เออ
สีหัวเขาไม่ต้องทำอ่ะ มาจากนอกนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
สีลายนะมาจากนอก
พี่เจมบอกว่าขับสนุกกว่าเฟืองเก่าครับ939เฟืองเก่า841แบบนี้ก็วิ่ง104ได้ดิ ใช่ไหม
ช้างถนนไม่ต้องห่วง วิ่ง มารถกระบะ
ลองดูยัง
ลองแล้ววิ่งมา ร้อยเกือบ120
อืม แต่ทุกวันเนี่ยมันเฟืองช้าเสียเปรียบ
สิบเรียได้แค่ปากโบแค่นั้น
ได้แค่ปากบ่อ
งานปากโบได้
เดี๋ยวนี้มีแต่ล่องแล้ว เฟืองเร็วถ้าขึ้นได้ก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ
เฟืองช้ากดไม่ไปเลยอยู่อย่างนั้นน่ะดึงแต่เครื่อง เอื้อโอ้ ทางเริ่มพังแล้วว่ะ เสียเมาไปไหนเสียเมา
เออขับหัวเหลือง
อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อ ไหนเมื่อไรจะมา
ได้ครับ
สถานีน่ะ
มาที่15เขาว่างั้น
นี่
ครับ
โอ้สองคันเลย
สองคันเลย
อู้
15
เสียเมา เอามาทำไมเยอะแยะแท้
ไม่รู้
ทำงานชั่วโมงด้วยวะ
มีพวกงานชั่วโมงงานพวกของโรงงาน ค้างอยู่ เล่นงานเงินสด
วิ่งแต่งาน2 ไร่นี่ก็ได้เงินเยอะอยู่เนาะ
งานเงินสดไม่น่าวิ่ง
ตรงนี้ต้องรดน้ำให้เขาครับเป็นบ้าน ปีใหม่เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย
เมาเหนื่อย
เมาเหนื่อย <laughs> จับจะนับ เสียเจม อยู่ทหารได้กี่ปี
8 เดือนครับ
8 เดือน
ครับ
ออกทหารมาก็มาขับรถเต็มตัวเลย
ถ้าคันใหม่นี้พี่วุฒิต่อขายเท่าไหร่
มันขึ้นอยู่กับของแต่งไหม แต่งยังไงอะ
งานสิ่งให้ทิ้งให้ด้วยก็ได้ซื้อทางเพิ่มเติม
สิงไฮเทคพี่ไปหายากจุด
ไม่ยาก
มัน ถ้าหามันต้องใช้เวลาเลยว่าจะหาอยู่ดิ
เอาอยู่รถปีใหม่ปีหน้าเดือนมกราเอาอยู่
นะ ปีหน้าเลยวะ
ครับเอาอีกคัน
นะ เอาให้ใครครับ
ให้พี่ต้นเนี่ยครับ เอาฮิโน่
อ๋อ เดี๋ยวจะลองหาดูครับ เกาะโบไหม
เทอร์โบ
แต่เครื่องไอ้รถที่พี่ขายไปอู้แรงว่ะ
นะ
แรงมากเลย เหมือนมันทำกำมนามาแล้วอะ
อืม
เวลาเดินเบามันพุบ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  แต่นั่งคันนี้ยังไงมันก็นิ่มเหมือนนั่งไม่เหนื่อยเลยครับ
ครับ
เนี่ย
ขับไม่ค่อยเหนื่อย
ถ้ารถขับยากๆเดี๋ยวอุ
เหนื่อย้
ยเหนื่อยครับ อันนี้ขับ สบายๆครับคนนั่งขนาดไม่มีเบาะยังแบบรู้สึกว่านิ่มเหมือนเดิม นี่ถึงที่เทแล้ว เอารถไถยังไม่มาบอก
ไม่มาพวกนี้
โอ้
เอาเมียไปเที่ยวอยู่
เทอัดไว้เลยเหรอ
เทต้องเทขึ้นอีก30 เซน
โอ้เทขึ้นอีก
30 เซนก็เทห่างๆไว้ ใส่แบงค์
สู้ต่อไปครับ เดี๋ยวถ้าเราแบบเซต ระบบเฟืองท้ายให้มันได้ก็อยู่แล้ว
มันก็อยู่เลยไม่มีอะไรแล้ว
อืมใช่
ดูแลแต่เครื่องให้ดี
อืม เครื่องก็ต้อง ขยันเป่ากงเป่ากอง กินมันเครื่องไหม
ถ้าปกติผมว่ามันก็กินนะพี่แต่มัน ได้7 วันนี้ยังไม่ได้เติมมันก็เหลือเท่าเดิม
อ๋อ
แล้วผมขับผมไม่ยังเห็นเคยเห็นต้องเติมเลยทำไมเขาขับทำไมเขาเติมกัน
เออ ขาแรงเนาะ
แปลกใจอยู่
<laughs>
ขับไป7 วันแล้วยังไม่ต้องเติมเลยเหลือเท่าเดิม
เออ
ไม่เข้าใจงงเขาเหมือนกัน3 วันเขาเติมทีหนึ่งแต่เติมมาเยอะเติมนิดหนึ่ง
คันไหน
เนี่ยที่ต้นนะ
นี่ อ๋อ ลักเกียร์เลยใช่ไหม
ครับ
อืม เส้นนี้แคบเนาะ
แคบ
แคบมากครับดู เสียเวลาตรงหลบนี่แหละ
มาก็ไม่มาเนาะ
อืม ถ้าเงินดีก็น่าซื้ออยู่ ถ้าเท่าแก่จ่ายแบบเป๊ะๆอะ
โอ้ไปอยู่แล้ว
อืม
สิ้นเดือนเคลียร์ตัดเลย
สิ้นเดือนเคลียร์เลย
เก็บตรงไหนไม่ได้ก็ตัดไปก่อน
เก็บตรงไหนไม่ได้ก็ตัดให้ก่อนเลย
ตัดให้ก่อนเลย
โอ้ดีเลยว่ะ
จ่ายไปก่อน
อืม ตายเป็นก้อนเลย ดีดิ
ดี
น่าเอารถมาวิ่งด้วยว่ะ
ต้องห่วงเรื่องเงิน
อืม ถ้างั้นก็จัดอีกคัน
ครับ คันหนึ่งว่าไปอยู่กับตาท้องถ้าเอามา
ฮะ
คันหนึ่งผมจะไปอยู่กับตาท้อง เอาไอ้คันหนึ่งวิ่งกับพี่หมอ
สิงโตนะ
ครับ
สิงโตทองนะ
ครับเอาคันนี้เลยไป
อืม อ๋อ แยกสองที่
ครับ
อ๋อ คือ คือ เนี่ยขนาดเจอไอ้นี่คอนกรีตอ่ะ ไอ้รอยแตกคอนกรีตมันแบบ มันก็ไม่แบบตึกอะไรแบบนี้เลยนะมันก็นิ่มๆอยู่นะ อืมเนี่ย ใช้ได้เลยนะอันนี้
แต่ขยันอักจระบี
อัด
ไม่มีเสียงรำคาญแน่นอน
เคยอัดไหมเนี่ย
ผมอ่านเมื่อเช้า
อ๋อ อัดเข้าทุกจุดไหม
ครับ อัดในร้านเข้าทุกจุด
อ๋ออันในร้าน
ในร้าน
เขาคิดยังไง
200
200
ครับ
ทุกจุดเลย
จุด
โอ้200เหรอ อู้มันประมาณ20กว่าจุดนะใช่ไหม
ครับ 20 บาท
เกือบ30ไหม ถึงไหมวะ
กากบาทกากบาทแนว เนี่ย
จุดละ10 บาทไป
ประมาณนั้น
เออ อัดจุดละ10 บาท รถเบาก็ต้องหลบรถหนักนะครับ มารยาทของรถขนดิน นะครับ แต่ว่าเจอบางพื้นที่ หลบกันไม่ได้รถหนักก็ต้องหลบเหมือนกันนะ บางทีนะ แต่ส่วนใหญ่รถเบาเขาก็จะหลบให้รถหนัก มารยาท นี่ดูครับใส่เกียร์ง่ายๆครับ เงียบมากอะ
ครับ
ไม่มีแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะไรเท่าไหร่ มีแต่ไอ้นี่แหละมันไอ้นั่นนี่
ไปข้างหลัง
ไอ้
ถอดออกแล้วถอดออกแล้ว
ถอดออกเลยเนี่ยดู
ขาดเลย
เขาไว้แขวนเสื้อผ้าเนี่ยต้องแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เคยนั่งดูคลิปตัวเองขับรถไหม
ดูเลย
นี่ อ๋อรับตั๋วตรงนี้ป่ะ
นี่
2 ใบ
อะไรตัวคาดิน
<laughs> อ๋อค่าดินเนาะ20 บาทว่ะ
ครับ
แต่ก่อนแจกอยู่ปากบ่อครับวันนี้มันแจกอยู่นี่มันร่มบ่
ไม่เอาพี่เขาขี้เกียจ เสียจังหวะรถหมดที่แรกก็แจกรถหนักแล้วเจอผมด่าเนาะ
ก็
แจกตอนรถหนักมาเนาะ
อ๋อ
โอ้ตัวอย่าง
ต้องแจกตอนรถเบาเนาะ
ครับต้องแจกตอนรถเบาถ้าจะแจกรถเนี่ย ตอนรถเบา
ใส่เกียร์ไม่มีกรืดเลยครับ ปกติร็อกกี้ไม่ใช่มันใส่เกียร์มันกรืดป่ะ
เกียร์หนึ่งก็ถอย ดัง
แต่นี่ไม่มีดังนะดังไหม
ไม่มี เอาเข้าให้ทุกจังหวะ
จังหวะไหนสามช่าป่ะ
ต้องบอกไม่ถูกนะว่าเข้ายังไง ถ้าเข้าง่ายมันมีอย่างเข้าแบบดันไปตรงเกียร์สองก่อนดันเกียร์สองแล้วค่อยใส่เกียร์
อ๋อ
เข้าง่าย
ดันเข้า2ก่อนแล้วค่อยเข้า1
นั่นแหละเกือบทุกคันเลยทุกรุ่นเลยไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นอะไร เหมือนกัน
โอเคครับ
ต้องดันเกียร์ดันไปใส่สักล็อกเกียร์สองก่อนแล้วก็ค่อยดันไป
เดี๋ยวพี่กลับก่อนเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ สวัสดี คลิปนี้สวัสดีกับเสี่ยจีมครับ